สวัสดีครับผม Golf Music Shop นะครับวันนี้ก็อยู่กับแอมป์ขยาย AV สามสามศูนย์ศูนย์ จากแบรนด์ซามิลานนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีลำโพงในตัวนะครับแล้วตัวนี้เขาอัปเกรดมาใหม่นะครับซึ่งนะครับตีเป็นกล่องเหมือนตู้ลำโพงอยู่ภายในนะครับดอกขนาดนี่สามนิ้วนะครับมีขอบโดนัทแบบนี้นะครับคุณภาพเสียงดีฝ่าทุกรุ่นนะครับในรุ่นที่เคยผลิตมานะครับที่มีดอกลำโพงในตัวคุณภาพเสียงตัวเนี้ยจะพอมีเบสนะครับแล้วก็สามารถเปิดรับฟังได้เลยโดยที่ไม่มีตู้ลำโพงแบบนี้นะฮะ แล้วที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะครับตัวเนี้ยนะครับเขาสามารถต่อไฟแบตเตอรี่ได้นะครับตัวนี้ผมก็ใช้เป็นแบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับโดยเสียบผ่านช่องจุดบุหรี่นะครับท่านใดที่จะไปใช้ในรถยนต์นะครับเสียบช่องจุดบุหรี่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีสายสามารถสั่งซื้อเพิ่มได้เส้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับตัวนี้นะครับ หรือท่านใดสะดวกเสียบปลั๊กไฟนะครับเขาก็มีปลั๊กไฟมาให้นะครับตัวนี้เสียบปลั๊กไฟบ้านใช้งานได้ทันทีนะครับในส่วนของปุ่มสลับโหมดลำโพงภายนอกอันนี้ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นลำโพงคู่นี้นะครับแต่ต่อได้สูงสุดสิบห้านิ้วหนึ่งคู่นะครับเวลาเราจะสลับโหมดลำโพงภายนอกนะครับเขาจะมีสวิตช์อยู่ด้านหลังนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงลำโพงภายนอกคุณภาพเสียงจะดีขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับนำไปใช้กับตู้ลำโพงเก่าที่มีอยู่นะครับก็ซื้อไปได้เลยนะครับได้ทุกขนาดหกนิ้วแปดนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วหรือสิบห้านิ้วสูงสุดหนึ่งคู่ทุกขนาดนะครับต่อเข้าไปคุณภาพเสียงดีแน่นอนนะครับแล้วยังรองรับสองช่องเสียบไมค์นะครับมี volume เร่งเบาไมค์พร้อม Echo นะครับมีฟังก์ชันบลูทูธ ยู เอส บี เอส ดี card หน้าจอแสดงผลแบบนี้เลยนะครับ ราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วไทยนะครับอัปเกรดมาให้คุณภาพเสียงดียิ่งขึ้นสังเกตไหมฮะข้างในจะเป็นไม้นะครับ แล้วก็มีดอกลำโพงนะครับก็พูดง่ายๆเหมือนตีตู้อยู่ในแอมป์ขยายนะครับแล้วก็สามารถต่อลำโพงภายนอกได้ทุกขนาดหนึ่งคู่นั่นเองนะครับท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง เก้า สอง ห้า หกได้ของตรงปกแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญผมให้เช็คสินค้าก่อนจ่ายทุกรายการนะครับตรงปกแน่นอนนะครับปลอดภัยวิชาชีพนะครับท่านใดสนใจติดต่อเลยสวัสดีครับ อันนี้ลำโพงภายนอกนะฮะ เสียงหวานๆนะครับ เดี๋ยวจะลองสลับเป็นลำโพงภายในตัวเครื่องนะครับ อ่า รับประกันหนึ่งปีนะครับตัวนี้ Equalizer ใช้ได้จริงทุกปุ่มนะครับห้า band ตรงนี้ก็ปรับแต่งย่านเสียงต่างๆได้ตามความชอบของเราปรับเบสปรับแหลมได้ volume แรงเบา สวิตช์ปิดเปิดนะครับประมาณนี้สวัสดีครับ